พี่หยางเฉิน ข้าแนะนำว่าอย่าวู่วาม ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม กู่เซินก็เป็นถึงนายน้อยของตระกูลอสูรชูรา และตระกูลชูราคือหนึ่งในกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะเทียนหวงแห่งนี้ ถ้าท่านฆ่ากู่เซิน ท่านจะสร้างความไม่พอใจให้กับทั้งตระกูลชูรา
วิถีการบ่มเพาะของข้า คือก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ และหัวใจของศิลปะการต่อสู้ ไม่สามารถอดทนต่อความบกพร่องแม้เพียงเล็กน้อย เจ้ากู่เซินนั่นฆ่าเพื่อนสนิทของข้าก่อน แล้วก็โจมตีหวูจิง และแม้แต่บังคับให้ข้าตกอยู่ในความสิ้นหวังหลายต่อหลายครั้ง ถ้าข้าไม่ล้างแค้นให้กับความเกลียดชังพรรค์นี้ แล้วจะฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ไปเพื่ออะไร
แต่
ข้าได้ตัดสินใจแล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมอีกแล้ว พี่ชาย ปู่จิง เจ้าก็ต้องการห้ามปรามข้าด้วยหรอ พี่ชาย อย่าลืมเอากระบี่ปีศาจไปด้วย ปู่จิง ทำไมเจ้า พี่ชาย ข้าจะสนับสนุนท่านในทุกๆการตัดสินใจของท่าน แม้ว่าข้าอยากไปกับท่านด้วย แต่ด้วยสภาพในตอนนี้ของข้า ข้าคงเป็นตัวถ่วงท่าน เพราะฉะนั้นข้าจะไม่ไปด้วย ข้าเชื่อว่าท่านจะกลับมาอย่างมีชัย สองพี่น้องในโลกเดียวกัน มีน้องชายอย่างเจ้า ข้าก็ไม่มีอะไรให้เสียใจ ฮ่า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  ข้าขอตัว พวกเจ้ารอการกลับมาอย่างมีชัยของข้าได้เลย
หวูจิง ทำไมเจ้าไม่ห้ามปรามพี่หยาง มันอันตรายเกินไปสำหรับเขาที่จะทำเรื่องนี้ บางทีเขาอาจจะตายได้
เจ้าไม่เข้าใจ สำหรับลูกผู้ชาย มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำให้เรียบร้อย ต่อให้มันหมายถึงความตาย
มันก็เกือบหนึ่งวันแล้ว ยังไม่มีข่าวคราวของหยางเฉินได้ยังไง หยวนป้ามัวทำบ้าอะไรอยู่ นายน้อยกูเซิน หยวนป้าและคนอื่นๆคงไม่เกิดเหตุร้ายใดๆใช่ไหม หยางเฉินไม่ได้ฆ่าพวกเขาทุกคนไปแล้วใช่ไหม
ไร้สาระ เจ้าคิดว่าผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตบูซุนเป็นสิบสิบคนทั้งหมดเป็นหมูหรือไง ต่อให้มีหมูเป็นสิบสิบตัว มันจะไม่รู้วิธีหนีเลยหรือไง หยางเฉินจะฆ่าผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตบูซุนมากมายขนาดนั้นได้ยังไง
นายน้อยกู่เซินพูดถูก คราวนี้หยางเฉินจะตายอย่างแน่นอน เราได้ทรยศหยางเฉินตั้งแต่แรก ถ้าหยางเฉินยังมีชีวิตอยู่ เราจบเห่แน่ มีการตอบสนองห่างไปหนึ่งร้อยลี้ในพื้นที่ค้นหา หยวนป้ากับคนอื่นๆต้องจับตัวหยางเฉินได้ และกำลังบินมาทางนี้ เยี่ยมเลย ข้าจะดูว่าหยางเฉินจะตายยังไงต่อหน้าข้าคราวนี้
ไปกันเถอะ ออกไปดูข้างนอกกัน
นายน้อยกูเซิน กลิ่นอายนั่นทรงพลังมาก พวกเขาคือผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตบูซุนฝ่ายเราจริงๆงั้นหรอ
เอะอะอะไร กลิ่นอายที่ปล่อยออกมาโดยผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตวูซุนเป็นสิบๆคนรวมกัน สามารถครอบคลุมเกาะเทียนหวงแห่งนี้ได้ถึงครึ่งเกาะ มันแปลกอะไร
ใช่ก็บ้าแล้ว นายน้อยกูเซิน โอ้พระเจ้า ชายที่อยู่บนท้องฟ้าคือหยางเฉิน
หยางเฉินหรอ จะเป็นไปได้ยังไง หยางเฉินรอดชีวิตกลับมากับผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตวูซุนตั้งมากมายได้ยังไง ข้าคิดว่าเขาแค่ทำให้เจ้ากลัว กูเซิน ข้ามาเอาชีวิตเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ